สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการบริหารจิตใจบริหารจิตวิญญาณของเรา ช่องนี้จะเน้นเรื่องการบริหารจิตนะฮะบริหารจิตใจด้วยวิธีการต่างๆตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้จริตของคนบนโลกเรามีทั้งหมด6จริตนะครับตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกเอาไว้นะแต่ละคนก็จะมีจริตหลากหลายอยู่ในทั้ง6เนี่ย อัตราส่วนจริตส่วนใดมากน้อย แต่ละคนก็ย่อมไม่เท่ากันไม่เหมือนกันสักคนนะครับแต่จริตทั้ง6นั้นมันมีครบอยู่แล้วในตัวตนเพียงแต่ จริต อันไหนมากที่สุดมันก็จะแสดงออกมาแบบนั้นมากที่สุดจะมีจิตใจที่ไปในลักษณะแบบนั้น คนเรานะครับเกิดมาเนี่ย มันมาด้วยจิต ด้วยดวงจิตวิญญาณ ดวงจิตวิญญาณเนี่ยมันจะต้องเดินทางไปตลอดเวลาหาที่สุดไม่ได้เดินทางไปไหนครับเดินทางไปตามภพภูมิต่างๆเอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวท่องเที่ยวไปไม่มีวันจบสิ้นพระพุทธองค์จึงทรงค้นพบ วิธีการที่จะหลุดพ้นออกจากการเวียนว่ายตายเกิดการเดินทางอย่างไม่รู้จบสิ้นนี้ นะครับด้วย การกระทำ ที่เรามาเกิดได้ ตามภพภูมิต่างๆได้ มีทุกข์มีสุขมีสวยมีหล่อมีขี้เหร่มีพิการต่างๆได้ก็เกิดจากการกระทำ เมื่อพระพุทธองค์ทรงค้นพบแล้วพระพุทธองค์จึงทรงมาสอนพวกเรานะครับตรัสสอนเวไนยสัตว์ ให้มีวิธีการที่จะก้าวสู่ทางหลุดพ้นพระองค์จึงทรงให้เราปฏิบัติแต่ความดี ตั้งแต่ความคิด คำพูดการกระทำเมื่อเราสามอย่างทำจนเคยชิน ทำความดีจนเคยชินจิตของเรามันก็จะสร้างพลังงานแห่งความดีพลังงานบวก positive energy ขึ้นมาเมื่อพลังงานบวกมันก่อตัวมากขึ้นเข้มข้นขึ้นมันก็จะดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามา สิ่งที่เราทำสิ่งที่ เราคิดไว้ เมื่อดึงกลับเข้ามาในชีวิตเราแล้วเราก็ จะประสบ แต่สิ่งที่ดีในชีวิตพบเหตุการณ์ในสิ่งที่ดี เนี่ยเป็น หลักการง่ายๆมันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้พูดเอานำอารมณ์ของพระอรหันต์มาเล่าให้ท่านฟังเพียงแต่เราพูดแบบปุถุชนที่เราอยากจะปฏิบัติจิต อยากจะปฏิบัติจิตนี้การปฏิบัติจิตหลายๆท่านจะต้องบอกว่าเข้าใจว่าจะต้อง สวดมนต์นั่งสมาธิกรรมฐานกันตลอดเวลา หากเราพิจารณาแล้วนะฮะ เราไม่ต้องสวดตลอดเวลาก็ได้ เราไม่ต้องตั้งท่าก็ได้ เอาเวลาที่เราสะดวกสบายนะครับนึกในใจขึ้นมาได้เราก็นึกภาพไปหรือคำภาวนาไปจิตมันจะเคยชินถามว่าทำแบบนี้แล้วทำให้จิตมันไปไหนไปเพื่ออะไรก็ทำให้จิตเรามันเคยชินกับ การ กดกิเลส ความฟุ้งซ่าน ไม่ให้ไปก่อความเดือดร้อนวุ่นวายกับสังคมคนรอบข้างเราหรือไปก่อความวุ่นวายให้กับ สรรพสัตว์ในโลก จิตมันจะสงบนะพอจิตสงบสมาธิมันก็เกิด นี่พระท่านจึงสอนให้เรารู้จักฝึกจิตรู้จักการภาวนา นะมันสมาธิมันเกิดสติมันเกิดมันก็สามารถไปคิดพิจารณาถึง ข้อธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนไว้มีข้อดีอะไรมีข้อเสียอะไรมันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาเรื่อยๆปัญญามันเริ่มตั้งแต่ปัญญาอย่าง เลเวลปกติจนไปถึงปัญญาขั้นสูงอย่างละเอียด และสังเกตได้ผู้ที่มีจิตใจที่พัฒนาจิตวิญญาณแล้วคนทั้งหลายเหล่านี้เขาจะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับสังคมจะไม่ก่อเวรก่อกรรมกับคนหรือสัตว์สังเกตง่ายๆนะครับดูไม่ยากเลยแต่ก็ยังมีนะครับในสังคมเรามันย่อมมีการปะปนกันอยู่ในสังคมทั้งคนดีคนร้ายย่อมมีอยู่ดีมากดีน้อยร้ายมากร้ายน้อยขึ้นอยู่กับ ดวงจิตวิญญาณนั้นๆว่า เป็นคนประเภทใดมีจริตแบบไหนนะ ถามว่าหากเราจะปฏิบัติจิตปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย นะเราต้องทำงานทำอาชีพอย่างวันนี้ผมจะขอยกตัวอย่าง นะ อาชีพใดๆเราก็สามารถทำกรรมฐานได้ นะอาชีพใดๆก็สามารถทำกรรมฐานได้สุดแต่เราจะ นำขึ้นมาในจิตเราแบบไหน เมื่อไหร่เท่านั้นเองอย่างอาชีพที่จะยกตัวอย่างอาชีพนักนิยมพระเครื่องเนี่ยนักนิยมพระเครื่องเนี่ยหากเราใช้ปัญญาแค่นิดเดียวไม่ต้องใช้ปัญญาเยอะเลยใช้ปัญญานิดเดียว เราก็สามารถได้กรรมฐานได้ในอนุสติ นะฮะไม่ว่าจะพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานหรือสังฆานุสติกรรมฐานนี่อาชีพ คนอยู่กับพระเครื่องเนี่ยนักนิยมพระเครื่องมักจะได้เปรียบเพราะว่าตาเขาจะมองเห็นพระ เห็นเกจิอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ตามที่ตัวเองชอบตามที่ตัวเองศรัทธาหรือเห็นพระพุทธเจ้า ในพุทธศิลป์ที่สวยสดงดงาม อย่างมีพระอยู่องค์หนึ่งอย่างเนี้ยยกตัวอย่างได้พระมาองค์หนึ่งเราก็จะมองนะครับผมจะมีพระให้ชมเป็นตัวอย่างท่านจะได้เกิดเห็นภาพ อย่างนี้คือเป็นรูปพระพุทธชินราชใช่ไหมครับ พระพุทธชินราชเนี่ย ก็คือพระพุทธเจ้าเราก็จะมองแล้วพุทธศิลป์ศิลปะต่างๆมีความสวยงามภาพมันก็เกิดขึ้นกับจิตกับใจของเราตลอดเวลาเรามีความปลื้มใจเป็นปิตินะฮะนึกเห็นภาพโอ้พระองค์นี้เราชอบมากเลยวัตถุมงคลชิ้นนี้ใจเราก็รักพอพลิกมาด้านหลัง เราก็จะเจอนะฮะอักขระขอมเป็นอักขระโบราณเป็นอักขระศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็เปรียบเสมือนเป็นพระธรรมคำสั่งสอนตัวนี้เป็นตัวนะ ณซ่อนหัวณเศรษฐีอะไรต่างๆอันนี้ผมก็จำไม่ได้นักนะครับณตัวเนี้ย ก็เป็นอักขระที่มีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือ เป็นพระธรรมคำสั่งสอนนะฮะณนี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ผมจะบอกนะฮะพระองค์นี้เป็นพระพุทธชินราช หลวงพ่อเจ๊ก วัดเขาแดงตะวันตกจังหวัดพัทลุงนะฮะมีประวัติความเป็นมาน่าทึ่งมาก ท่านที่ชอบนะท่านที่ชอบก็จะเกิดภาพติดตาติดใจอย่างผมก็ชอบ เพราะหลวงพ่อเจ๊กเนี่ยก่อนที่ท่านจะสร้างพระองค์นี้ก็มีคนทันในถ้ำนะฮะถ้ำคนทันเอา ชนวนโลหะต่างๆมาวางไว้ ให้หลวงพ่อเจ๊ก นะแล้วก็มาช่วยสร้างเทหล่อพระองค์นี้ นะฮะพระรุ่นนี้สร้างปีพ.ศ. 2486 เป็นพระเก่านะครับหลังสงครามอินโดจีนมาปีหนึ่งก็เป็นที่หายากเป็นที่ต้องการทางตลาดพอสมควรนะครับ พุทธคุณก็เด่นมาจากทางเมตตาอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับก็เล่าให้ฟังท่านที่ชอบก็จะเกิดภาพติดตาติดใจกับพระองค์นี้ ก็เกิดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นะมองในแง่กรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นพุทธบูชา อันนี้เห็นไหมครับอาชีพเนี้ย มันมีประโยชน์มากอาชีพตรงนี้ ทำให้เราได้กรรมฐานด้วยเราอย่าแค่ส่องแต่พระเราอย่าแค่มองแต่พระแต่จิตเราไม่จับอะไรเรามองไปในแง่ความสวยงามก็ได้เนื้อแท้ดูที่อารมณ์จิต อารมณ์จิตนั้นเป็นกุศลไม่ใช่อารมณ์จิตนึกว่าองค์นี้ต้องแพงองค์นี้ต้องหลายตังค์ คิดแต่แบบนี้มันเป็นโลกนะฮะมันเป็นกิเลสทางโลกมันก็เลย ทำให้เกิดกุศลน้อยหน่อยถึงเราจะเห็นภาพพระก็ตามแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไปฟุ้งซ่านในเรื่องกิเลสทำลายผู้คนรอบข้างใช่ไหมครับก็ ถือเป็นกรรมฐานท่านคิดบ่อยๆท่านทำบ่อยๆท่านรักพุทธศิลป์นะเนื้อใจต้องดูตรงนี้รักในพุทธศิลป์รักในความงดงามขององค์พระพุทธเจ้าเนี่ยตรงนี้มันเกิดเป็นกุศล จิตมันจะจับมันเคยชินนึกบ่อยๆคิดถึงบ่อยๆมันก็เกิดอารมณ์เป็นฌาน เกิดเป็นฌานนี่ไม่ธรรมดานะครับจิตมันเคยชินกับสิ่งที่ดีตายไปก็ไปเป็นพรหมนะฮะเมื่ออารมณ์มันเป็นฌานเนี่ยอารมณ์เป็นฌานนี่ไม่ใช่นั่งสมาธิ หลับตาปีไม่ใช่นะครับอารมณ์ที่มันเคยชินกับสิ่งที่เป็นกุศลบ่อยๆไม่ว่าจะกุศลด้านใดก็แล้วแต่ นะฮะ ทุกๆด้านทุกๆสิ่งที่เป็นกุศลตามที่พระพุทธเจ้าบอกไว้แม้แต่สิ่งที่เราจะทำในความดีข้างหน้าอันนี้ก็เป็นกุศลอานิสงส์ย่อมเกิดขึ้นแล้ว รอแล้วนะเนี่ยเราจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับเราสามารถที่จะทำกรรมฐานได้แต่อาชีพที่ผมยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างได้เปรียบแต่ถ้าหากท่านเป็นอาชีพพลขับนะฮะขับรถพนักงานขับรถอย่างเงี้ยท่านก็สามารถที่จะมีจิตที่เป็น กรรมฐานทำกรรมฐานได้ก็คือขณะขับรถเนี่ยท่านแค่ ภาวนาไปธรรมดาธรรมดานะครับไม่ต้องไปถึงฌานไม่ต้องกลัวว่าจิตมันจะตกไปฌานสี่หรอกเพราะว่าสติเรามันจะจ้องอยู่กับการขับรถ หรือเราขับรถไปเรานึกภาพเห็นพระพุทธเจ้าหรือเห็นพระสงฆ์ที่ท่านรักนะหรือกราบไหว้ก่อนออกรถเนี่ยจิตมันก็จะจับ ในคุณพระรัตนตรัยนั้นอันนี้เป็นกุศล เป็นอานิสงส์แรงนะครับผมบอกให้ หากเรา คิดเป็นนะใช้ปัญญาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละนะจิตมันก็จะจับเข้ากรรมฐานได้ง่ายๆ หากท่านจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่หากท่านต้องใช้ความคิดมากๆท่านก็ยังไม่ต้องคิดก็ได้ นะเนี่ยเป็นวิธีเทคนิคในการที่จะ ทำกรรมฐานให้มันเกิดขึ้นไปในตัวกับ หน้าที่ที่เราต้องทำทุกวันด้วยเราจะไม่ยอมขาดทุน ยิ่งอารมณ์คับขันนะฮะยิ่งสถานการณ์คับขันอะไรเรานึกได้ปั๊บเราจับอารมณ์ทันทีเลยพุทโธธัมโมสังโฆอะไรก็ตามได้หมดครับจิตมันจะเคยชินแต่ถ้าเวลาคับขันแล้วเรานึกไม่ออก เรานึกถึงพระไม่ออกนี่นั่นแสดงว่าจิตเรายังไม่เคยชินยังไม่เกิดอารมณ์เป็นฌาน แต่ถ้าเมื่อใดนะฮะที่คับขันเกิดขึ้นสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแบบใดแบบหนึ่งอารมณ์จิตท่านจับนึกถึงพระปั๊บหลวงปู่หลวงพ่อช่วยด้วยนี่ก็ใช้ได้นี่แสดงว่าจิตเรานึกถึงพระหรือภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ เนี่ยตรงนี้นั่นแสดงว่าจิตเราเป็นกุศลจิตเราเป็นฌานเขาเรียกว่าอารมณ์ผู้ทรงฌานเป็นแบบนี้ครับอารมณ์ผู้ทรงฌานพระท่านจึงสอนให้เราเนี่ยมันปฏิบัติ มันทำแรกๆนะฮะมันทำอาจจะฝืนนิดฝืนหน่อยไม่เป็นไรแล้วก็พักอย่าไปฝืนมากถ้าฝืนมากเดี๋ยวจิตเรามันจะฟุ้งมันจะเครียดมันจะกลุ้มแล้วก็จะเกิดอาการวิกลจริตได้พวกที่ทำฝืนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยส่วนมากก็จะเพี้ยนไปหมดนะฮะต้องมีสติต้องมีปัญญาในการปฏิบัตินะฮะวันนี้ก็เลยมาคุยเรื่องกรรมฐานเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกอาชีพถึงแม้เราไม่มีเวลาว่างก็ตามหากเราทำให้มันเคยชินแล้วก็ถือว่าเป็นผู้มีอารมณ์ทรงฌานนะครับก็ วันนี้เราก็คุยกันเท่านี้ก่อนอย่างเมื่อวานนี้ผมพอดีกำลังใจไม่ค่อยดีเรามีสติรับรู้นะฮะอารมณ์ที่ คลิปที่ผ่านมานะอารมณ์ไม่ค่อย ปกตินักการพูดการจามันก็เลยรู้สึกว่าตัวส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยชอบนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการพูดของผมทุกครั้งผมพูดสด นะฮะนึกอะไรได้อะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะฝึกจิตใจของเราเนี่ยผมก็จะนำมาพูด อาจจะไม่ตรงตามตำราแน่นอนครับย่อมไม่ตรงตามตำราเพราะมันเป็นวิธีการที่ผมมีประสบการณ์มาทำมาส่วนหลักการ มาตรฐานชี้วัดต้องอยู่ที่คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจะต้องมอง เจตนาของพระพุทธเจ้าให้ออกนะครับท่านต้องจิตตีโจทย์ให้แตกแล้วท่านจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ปัญญาในท่านจะเกิด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Subscribe สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสิ่งใดที่ปรารถนาขอให้มีความสำเร็จ อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันด้วยการทำลายสังคมหรือการทำลายบุคคลหรือทำลายสัตว์นะครับแล้วท่านจะพบกับความสุข ความสำเร็จทุกประการตามกำลังบุญที่เราได้ปฏิบัติไว้บุญเก่าก็จะเข้ามาเสริมเมื่อเราทำดี สวัสดีครับ